สวัสดีครับ พบกับแม็กนะครับที่ช่อง Mcford นะครับวันนี้แม็กมีกระบะนะครับแคปนะก็เรียกว่ากระบะตอนเดียวนะครับ STD XL 4x4 นะครับราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 727,000 บาทนะครับ ลูกค้านะครับบางคนนะครับมองนะอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะคันนี้มีการแต่งนะครับแต่งเรียกว่าแต่งเต็มกันเลยนะครับเพราะว่าใครบอกว่ากระบะตอนเดียวขับไม่สนุกครับคันนี้นะแต่งหล่อไม่พอสามารถนำไปใช้งานได้ด้วยและใช้ได้จริงด้วยนะครับก่อนจะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยคันนี้แต่งเสร็จนะครับรีวิวเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันนะครับอ่ะก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ Ford นะครับจัดโปรโมชั่นและแคมเปญพิเศษพิเศษนะครับลูกค้าท่านใดนะมองรถนะครับไม่ว่าจะเป็น แคปตอนเดียวนะครับ4ประตูนะครับหรือว่า 7 ที่นั่งนะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยววันนี้พาไปชมก่อนว่า STD นะครับ XL 4x4 คันนี้แต่งอะไรกันเข้าไปบ้างไปรับชมกันเลย ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะ 170 แรงม้า 405 แรงบิด มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แต่ว่าเขาขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะครับอ่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนกระจังหน้านะ เป็นชุด Raptor นะเห็นไหมหน้าตาจะต่างจาก F 150อันนี้เป็น F 22นะครับ เห็นไหม FORD มันจะกว้างกว่า เห็นไหมครับ จะกว้างกว่านะครับ จะกว้างกว่าตัว F150 ไฟ LED ด้านบน 3 ดวงนะครับ อันนี้เลือกสีได้ สีส้มหรือสีขาวนะครับไม่พอเท่านั้น ไฟหน้า คันนี้มีการเปลี่ยนเป็นไฟ matrix นะครับ หรือไฟลูกแก้วนะมานั่นเองนะครับ ตัวไฟ matrix เนี่ยตัวในตัวของลูกแก้วเนี่ยจะเป็น LED นะครับ อาจจะไม่สามารถปรับลำแสงได้เหมือนระบบ matrix นั่นเองนะครับ จะมีไฟ daytime ส่องเวลากลางวันนะครับ ไฟลูกแก้ว แบบ LED นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับมีให้นะครับ ด้านล่างมีการติดตั้งนะครับ ไฟตัดหมอกเข้ามานะครับ แบบ LED ด้วยนะครับนี่ เห็นไหม เวลาจะใช้งานนะครับ ไฟตัดหมอกในส่วนนี้นะ ลูกค้าก็สามารถเข้าไปกดนะครับ กดเปิดสวิตช์นะครับ ด้านในนะข้างพวงมาลัยนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็เชื่อมต่อให้ลูกค้าแล้วนะครับ ส่วนกันชนหน้า แต่งเป็นชุด Raptor ครับ เราใส่ชุด Raptor เข้ามาให้นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับเว้นห่วงลากจูงนะครับ ไว้ให้1ห่วงเลยนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนั่นเองนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ หล่อๆแบบนี้เลยเห็นไหม หน้าเขาเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากกระบะตอนเดียวนะ ด้านบนนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ ลวดลายแบบ power dome นะ สีก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์ก็แต่งสวยเป็นอีกหนึ่งสีนะที่นิยมออกกันเยอะมากๆนะครับ มาดูด้านข้างตัวรถเลย ซุ้มล้อนะครับ นี่ขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเรียบนะ ขนาด 5.5 นิ้วนะครับ แบบเรียบนะครับนี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ให้เข้ากับข้างหน้า หรือเข้ากับชุด Raptor นั่นเองนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ หน้าดิสหลังดำนะครับ ส่วนปีกนกเนี่ยจะเป็นปีกนก twin tube นะครับ ยังไม่ใช่ 2.0 monotube นะ แม็กนะครับ มีการเปลี่ยนนะครับ คันนี้นะ เห็นไหม แม็กนะครับเป็นลายมาเวลนะจับคู่กับยางดีเซนตินะครับ อันนี้ในส่วนของลายมาเวลเนี่ยลูกค้าเลือกได้นะว่าจะเป็น ดำขีบแดงดำขีบม่วงนะครับดำขีบบอลแบบนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ 16 นั่นเองนะครับซีรีส์ยางเนี่ยจะเป็น 265 นะครับ 70 นะครับ R16 เห็นไหม พร้อมใช้งานเลยนะครับอ่ะในส่วนของหูกระจกกันบ้าง ตัวหูกระจกเนี่ย ตัวหูกระจกจะเป็นสีดำนะครับดำด้านตัดกับสีตัวรถนะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับตัวกระจกเนี่ยจะ พับมือปรับเลนนะครับไฟฟ้านั่นเองนะนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยกันสาดติดตั้งให้แล้วนะครับฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ 40 60 80 นะครับ บันไดเหล็กนะครับมีการเพิ่มเติมนะครับบันไดเหล็ก Outlander เข้ามานะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสีดำแดงหล่อๆแบบนี้เลยตีโลโก้นะครับ Outlander มานะครับอันนี้ก็ใช้งานแข็งแรงทนทานนะครับใช้งานง่ายไม่พอเท่านั้นนะครับด้านบนมีการติดคอกเหล็กของ Outlander เข้ามานะครับนี่เห็นไหม เป็นสีดำนะครับเข้ากับสีตัวเหล็กเลยนะครับที่ยึดกับตัวรถมาอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหม คันนี้นะครับเรามีการไขน็อตเข้าไปนะลูกค้าไม่ต้องเจาะนะครับสามารถใช้งานได้เลยเห็นไหม ยาวมาเลยนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานด้วยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีโลโก้คำว่า Outlander ด้วยนะครับสามารถยกขึ้นได้นะครับนี่เพราะว่าเวลาลูกค้าบางท่านนำไปขนทุเรียนขนอะไรอย่างเงี้ยก็ดึงขึ้นงัดขึ้นนะครับก็ติดคอกเลยกันหล่นนะครับมัดของต่อได้ด้วยนะครับส่วนด้านล่างกันนะครับนี่โช้คอัพนะครับเป็นโช้คไขว้ที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับนี่เห็นไหมและแหนบแผ่นบางเนี่ยรับน้ำหนักนะครับได้เกิน 1.3 ตันด้วยนะครับ อ่ะมาต่อที่ด้านหลังกันนะครับไฟท้ายก็มีการเปลี่ยนนะเปลี่ยนไฟหน้าไม่พอเปลี่ยนไฟท้ายด้วยเป็น Full LED นะ เป็นปีกผีเสื้อหล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่ Full LED เต็มระบบเลยนะครับ โลโก้ Ford นะครับติดตั้งกล้องมองหลังมาให้แล้ว sync กับหน้าจอ 10.1 นิ้วด้านในด้วยนะมีตัวเส้นกะระยะให้นะครับถอยจอดด้วยนะติดตั้งอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเติมเข้าไปนะครับแล้วก็นี่ไฟส่อง นะครับป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็ยางอะไหล่มีให้ด้วยนะครับส่วนของเดิมนะครับนี่ คืนให้นะครับพร้อมกับนี่ติดตั้ง liner ให้แล้วนะครับตีโลโก้ Ford ของแท้ไปเลยนะครับเห็นไหม นี่ของเดิมคืนให้นะครับตัว liner เนี่ยก็จะเป็นของแท้ของ Ford นะแบบเรียบด้วยนะเห็นไหมจะมีที่วางแก้วน้ำนะครับมี ห่วงไว้มัดของด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึง ตัวนี้นะครับจะได้ Airbag นะครับกันถึง 2 ลูกเลยนะสำหรับตัวตอนเดียวนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนให้ลูกค้าอีกนะครับเป็นการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับสีดำเดินได้ด้วยได้สีแดงนะครับให้มันดูดุขึ้นนะเข้ากับรถนะครับที่เน้นโทนดำแดงนะครับนี่ก็จะ match กันมากๆนะครับ ส่วนตัวคอนโซลหน้านะครับเดี๋ยวเปิดไฟเปิดกุญแจให้ดูก่อนนะครับก็จะเน้นเป็นโทนดำนะครับเห็นไหม หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับใน ส่วนของจอกลางนะครับเป็นจอ touch screen นะแค่ตัวตอนเดียวก็ได้จอ touch screen มาแล้วครับขนาด 10.1 นิ้วตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A ด้วยนะสามารถนะครับ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับจากจอนี้เลยนะ แอร์ออโต้นะครับ มี Type C ให้ มี USB ให้นะครับหัวเกียร์นะครับ เป็นหัวเกียร์ธรรมดานะครับ แบบสั้น 6 speed นะครับ มีนะครับ ปุ่มสามารถ drive mode ได้นะครับ 4 high 4 low เห็นไหม2 H นะครับ มีให้ ช่องวางแก้วน้ำมีให้นะครับ นี่แล้วก็ตัวเบรกมือนะครับ แบบคันโยกนะ มีช่องเก็บของนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีกระจกมอง ด้านหลังให้นะครับ แล้วก็มีไฟนะครับส่องห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้นะก็มีให้ด้วย แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับระดับได้ 4 ระดับด้วยนะครับ ในส่วนของกุญแจแล้วกัน กุญแจเห็นไหมกุญแจรีโมทนะครับ นี่แบบไข 1 ดอกนะครับ แล้วก็รีโมท 1 ดอกนั่นเองนะครับอ่ะ ก็หน้าตานะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ XL นะครับ STD 4x4 นะครับนี่เราก็แต่งให้แล้วนะ หน้าตาเปลี่ยนไปเลยนะครับ ใครอยากได้แต่งอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเราจัดโปรโมชั่นนะครับให้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่ามีรถนะครับที่อยากแต่งในใจอยู่แล้ว สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญได้ครับยังไงวันนี้ก่อนจากกันก็ฝากกระบะตอนเดียว STD XL 4x4 ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ